จ้าเดี๋ยวช่วยทำจ้าเดี๋ยวช่วยทำ จ้าเดี๋ยวช่วยทำจ้า
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสทธิเมนะมาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
โอ้รู้เลยดีดีดี
ทำไม่เป็น ทำเนี่ย ไม่เป็น น้อยมาสู้แม่ค่อยสู้เป็นแต่ทำมา มาสู้เป็นสิ ได้เสาบ่เปล่า
โอปาริ เจน เพน เพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมเสียงสัก การหวยฟ้า
ไม่ได้
ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา
ฮะ คือว่าเอฟเป็นส่วนนะแต่ว่าสูบโป่ง
โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือพงสถานก็เกิดวิมา
โอ้ยไม่ไหวค่อย ใจจะขาดเนี่ย เอาหน่อย มันใจขาดตายพอดีบ้อง
น ตำนานนาคเรื่องลือ
ทำไม่เป็น เหนื่อย
เธอสัจจาแม่นมัน
หายใจหอบ มัน
หมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา ว่ามาเตอพระควาน ยโอโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยำกล่าว เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปากเสไสวามา ดเดือ ขวานเอ้ยโอ นานา โอมสันสวงเชิงทองคืนเพ เป่งเสียงพินเทียนไข่ ใส อยู่ โห ของตนสาวเสือเกือโกนบนดุลนำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้นำแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย
ขอสวัสดี
ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่า
ไม่รู้มันมีเสียงคน
ค ง ค่า
มีผู้ชาย
สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า
มองข้าง
สาธุ อ้าวหันนี่ โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีแตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วเสยอไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา โผงคาสิมาฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดวงทลังไพ่ฝ่าวนาฟ้าแดนสวงหวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไผ่ถวายไว้วางเสียน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาช่วยนะคะ ตอนแรกว่าจะประดับผ้านะคะ นี่ก็เลยมาคุณลุงให้มาดูแต่ว่าป้าบอกว่าไม่ต้องประดับนะคะ ค่ะ ก็เลยมาทำลูกโป่งช่วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ